อ่ะอันยอนยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะโอ้ เช้าวันอังคารที่สดใสเช้าหล่อบ่ายโมงแล้วนะบ่ายกว่าแล้วนะ ก็นะคะแสดงความยินดีกับซูโกบอลที่สามารถนะคะฆ่าพี่งูได้อีกแล้วนะคะได้ข่าวว่ามีเลือดปาฏิหาริย์หรอจริงหรือเปล่าหรือว่าตีกันหมดนะคะ ก็นั่นแหละสุดท้ายเราก็สามารถจัดการการพิพากษาการ judgment ครั้งนี้ได้นะคะแต่คิดว่าเขาก็คงกลับมาอีกครั้งนะคะกับโอริจิก็ต้องรอดูว่าเขาจะกลับมาในมาดอะไรนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะวิดีโอนี้จะเป็นตัวเต็มแล้วตัวนี้มันจะมีตัวแบบที่มันอยู่ในกิจกรรมตอนที่เราฆ่างูเสร็จด้วยนะมันจะมีภาคต่อนะคะว่าหลังจากที่เซเมมันโดนพลังเป่าไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะฉันก็ยังสงสัยอยู่เลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะคะแต่นี่ก็ไปดูละช่อง Official เขาปล่อยมาแล้วนะคะเขาปล่อยมานานแล้วแหละนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบเหมือนจะรวมกันตั้งแต่อันแรกจนไปถึงอันสุดท้ายมันจะเป็นสุดท้ายตรงหลังๆนี้นะคะโอเคเราก็มาดูกับตัวนี้เลยดีกว่าเนาะอันนี้เราก็จะมีซับแปล title จาก Google Translate ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะหาแค่ไหนนะคะมีคนบอกว่าไปย้อนดูมาว่าGoogle แปลมันหาอะไรอย่างนี้ก็มาลุ้นไปด้วยกันเสียงอาจจะดังหรือไม่ดังนะคะแต่ดังๆก็ดีนะอรรถรสเธอไม่เป็นไรนะก็ดูไปด้วยกันละกัน
神が全知全能で
นะ ธรรมชาติของแม่โกเซนแล้วหนึ่ง
善なる存在なら、
การดำรงอยู่นะ
悪はいずこから生まれたのだ
เกิดจากความชั่วเหรอแม่โกเซนมันเป็นความชั่วเหรออะไรฉันรู้สึกเบาจัง อีกสักหน่อยละกันเนาะ
神が悪を見逃し、
ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันเบาแต่ว่าเธออาจจะได้ยินเสียงดังก็ได้
それを滅ぼさない
เป็นทาคุมินะคะอย่าทำลายมันวาสั้นเพราะว่าผมมาตาชิ
果たして神と呼ばれる資格はあるのだ。
บางทีเขาอาจจะมีคุณสมบัติที่จะได้เป็นชื่อของเทพเจ้าก็ได้นะอู้ มันฆ่างูเองเหรอหรือว่ามันเป็นดาบที่ปักไว้
終焉
ตอนจบเหรอตอนจบทำไมคะ
今
The Better End is coming นะคะจุดจบกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วหรือเปล่า
さあ、
การ์ตูนเป็นแทนฮ่า
戦を始めよ。
การละอายใจของการต่อสู้งั้นหรอ
破壊の限りを尽くそう。
อันนี้คือดันโอรจิใช่ไหม
よくやった。
ทำได้ดี
黙れ。
ที่ห่างเดียวกันคืออะไรวะ <laughs> ฉันว่าดูเป็นซับอังกฤษมันจะดูดีกว่า Kill all Space Lord Kill all the Serpent Lord ใช่ไหมอ๋อข้าจัดการเจ้าอสรพิษ
結界は長く持たないぞ。
อุปสรรคจะอยู่ได้ไม่นาน แล้วแม่โม หมายถึงว่าโลกจะอยู่ได้ไม่นานเหรอ
手を携えて邪神と戦うことは大義そのもの。
คอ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  0 0 0 0 2 <laughs> เราอารมณ์ก็ต้องแปลเหรอ Workshop เหรอ Crush the Clash เหรอ ตายเลยเหรอ ตายง่ายไปปะงูสัก9 8หัว4 8หัว
我が友。
ฉันติดไฟแล้ว <laughs> ตอนนี้แหละ เร็ว <laughs> ยิงกันดู
矢を放て。
<laughs> ติดไฟคืออะไรอ่ะลุกแล้วใช่ไหม เออ อันนี้หัวสุดท้ายแล้วปะ
極楽は心にあり。
ที่บันทึกอยู่ในใจ
目を閉じよ。
หลับตาลงเสีย เออ อันนี้ก็แปลตรงเหมือนกันนะ
浄土はそこにあり。
ดินแดนบริสุทธิ์อยู่ที่นั่นเออ
そう来なくては、
ไม่อย่างนั้น เพื่อให้ความเจ็บปวดครั้งใหญ่ทำให้สดชื่น
大義をなすべく血を流し、これぞ終焉の時にふさわしい女性。
ผู้หญิงที่สวยและสนุก เออ ใครคือผู้หญิงที่สวยและสนุกคะ โอ้ไม่
生命、
เซเม
雲外鏡の浄化、ご苦労だ。
เออ เรื่องตลกของไกเกียวนั้นยากคืออะไรวะ
舵を切れ。
ได้ about อีกครั้งหนึ่งเหรอ
共に行こう。
ไปส่งออก
ヤマタノオロチ、お前は何を企んでいる。
ยานิไทจิ สิ่งที่ได้รับพูดก่อนหน้านี้คือการสร้างนวัตกรรมเหรอ
ここは単身1000年ほど前、高天ヶ原が私を裁いた場所。
ประมาณ 1,000 ปีนะ เออ สถานที่ที่ข้าพเจ้าถูกพิพากษา
これより、
วันนี้
八咫の鏡に代わり、
ชั่งน้ำหนักความบาปของมงที่ก้าวหน้าของฉันซึ่ง
私の神格で罪の重さを測って、
ยามาโนะคามาริลำบากใจฉันจะทำมันนะจะทำมันแล้วนะคะ
世界の罪深さを確かめる。
เออ Adventure December
高天ヶ原が罪人を罰するための神器、雨の裁き。
ทิงเจอร์ฝนตก <laughs> แปลตลกมาก
そう
อี translate เวนดิ
だ。私による審判が
เออ
始まる。
yes my judgment is begun begin
私、万華、
เออ allow me to play one
捧げよう。
นะเออมันจะพิซซ่าหาแล้วเธอ Jingle Bell น่ะ จิงเกอร์เลยนักหนาอาชูล่ามาเธอ อันนี้เราเคยดูไปแล้วเนาะ แต่นี้ดูแบบชัดๆเนาะเออ
この日を待っていた。
Your number is up
破壊神、
หลุมศพ
雨の裁きに
อาเมโนะฮามาจิมะ
審判を下すのだ。
God of the แห่งการทำลายล้างเหรอ เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างเหรอ อ๋อ ดาบนี้มันผนึกมันไวใช่ไหม แล้วโอโรจิมันมา อ๋อ แล้วอาชูล่ามันมาช่วยเหรอ สรุปกูงงในเรื่องอาชูล่ามาก อยู่ดีก็พุ่งออกมา
真剣による稼ぎ今を も
เออ The Divine Sword of the God Nine and I am of more
終焉の時を
เออ The Final Judgment Start right now อุ้ยกันด้วยภาษากันสุดท้ายก็เลยจะเริ่มแล้วนะบัดนี้
始世の罪を除く
อุ้ย ตำแหน่งที่ว่างของฟูคามิยกเว้นปัสสาวะ <laughs> ปัสสาวะอะไร
神の子羊。彼らに安らぎを与えたまえ。
การเสลด สวยมาก
断罪者、座す時。
เออ ดูอีกสักรอบก็ดีเหมือนกันเนี่ย
何人も審判から逃れられぬ。
ลืมไปแล้วเนาะมีใครลืมแล้วบ้างในเรื่องพ่องูเป็นยังไงบ้างนะคะ
どうか罪をお許しください。
เออ บทยกโทษให้สารสำหรับการแสดงขีดค่านี้
この三神鳥は虚像に過ぎない。
ก็แค่ผิวเผินนี่ไงนี่ไงนี่แหละที่เรารอนะคะทุกคน
銀の鏡を奪い返私は深く嘆き、
ยามเช้าที่ได้เห็นเงาสะท้อนของเรา member เออ
心は灰のごとく砕かれ。
หัวใจของฉันก็คือ5 คือห้าอะไรคะ
罪人は断罪の炎に焼かれ
คนบาปคือพระเจ้าผู้ทรงมี
星が落ちて
ดาวสุกไสวบนเปลวเพลิงแห่งการกล่าวโทษ
終焉の人々を救いたい。
ฟังพิธีกรรมและบันทึกแรงเบิดดิ เฮียไปเร็ว
それは私に任せろ。
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเฮียไปเร็วแล้วสุดเฮียแล้วหนึ่งนากาสาม
神、人々の希望を
ความหวังของประชาชน
永遠の炎に焼かれぬ救いを、
เปลวไฟและช่วยเขา
慈悲深き神、
ช่วงเวลาที่เห็นอกเห็นใจ
永遠の光で照らした。
ส่องแสงสว่างเอเลี่ยน
祖は古き世界を滅ぼす栄光なり。
อะไรคือการออกเดทแบบชดเชยทำลายโลกเก่าเหรออ๋อมันก็เข้าใจอยู่นะ มันก็ feel อยู่แต่มันก็อาจจะแปลแบบนะตอนนี้แหละถึงเวลาแล้ว อ่ะยันดาบแล้วหนึ่ง ตูม จัสมินแล้วเธอแรงมาก แต่ว่าตัวลายก็ตัวลายอยู่วันยังค่ำมันนะคะฉันก็พูดเลย อุ้ยดอกบัวเหรอทำไมดอกบัวมันกลายเป็นสีม่วงอะ
現実か、面白い。
อ๋อภาพลวงตายังเป็นสีขาว ฉันชื่นชมอาคาราปีกตัวของบุคคลนั้นมินาเซะอุ้ยไทชาเป็นคนทำหรอ
手加減をしたのか。そこまでだ。
เพิ่มขึ้นจนถึงสุดท้ายปัจจุบันตื่นขึ้นตื่นสิฮุงไก่อ๋อมันปลุกฮุงไก่เหรอฮุงไก่ขาวมาแล้ว
君に会えた。いい。
ผมได้พบคุณแล้วพี่หยินหยางใช่ไหม
生命との約束を果たす。
ถึงเวลาทำตามสัญญาแห่งชีวิตแล้วเซเมรีเมมเบอร์จำได้ไหม
この地を守り抜こう。
ประเด็นที่จะเป็นที่แห่งนี้
なるほど。
อุ้ยอ๋อมันชุบสีขาวขึ้นมาเหรออย่างที่คิดไว้
さすが。
อุ้ยกระจกแตกเลยเหรอมันทำลายกระจกทิ้งหมดเลยเหรอทั้งคู่ใช่ปะ โอ้ยทำไมกระจกมันมีตัวหลักอีกรอบที่แล้วก็กระจก รอบนี้ก็กระจกนะคะ เขาพบเกิดนะเกิดเนี่ยแต่ เนี่ยตอนสุดท้ายต้องมีขึ้นแล้วเนี่ย
赤石、
เดสทรอยเดอร์ถูกทำลายครั้งนี้
今回も約束を守ったのだな。
ฉันจะไม่รักษาสัญญานะ
まあいい。
เต็มอะไรเพราะ
六道の扉が開かれたのだから。
ประตูโคเมเละถูกเปิดออก
七悪人、
พ่ออย่างเป็นทางการ
再びこの地に集え。
คาโพซิอีกครั้งที่นี่
共に日輪を
ทั้ง2วันสำหรับแต่ละประเทศ
煉獄へ落とす。
อะไรนะสหรัฐ อ๋อมันยังไม่จบใช่ไหมถึงครั้งนี้จะถูกขัดขวางได้แต่ประตูก็ได้ถูกเปิดออกแล้วใช่ไหม
六道の扉が開かれたの
แล้วครั้งหน้าเราจะได้เจอกันประตูที่เปิดของยายยามะหรือเปล่าน่ะที่มัน
七悪人、再びこの地に集え。
เดี๋ยวมันยาย เอ็นมะมันจะออกมาไหม นะคะ ก็คือตืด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 นะคะแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โลกของเราได้ถูกปกป้องเอาไว้นะคะจากซิมิอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> เรื่องดี อ๋อสุดท้ายโลกก็สนุกฉันก็ว่าแล้วว่าอย่างพวกนี้ตีกันแล้วเนี่ยเรื่องมันจะไปต่อยังไงนะคะอ๋อสุดท้ายก็จบที่อีเวนต์นี้หรอไม่ยืดไม่ยาวเลยหรออ๋อค่ะจะจบก็จบเลยนะคะ ในสุดก็ดูแล้วนะคะภาพมายา ถ้ามันมากลายเป็นดอกบัวม่วยล่ะอ๋อไอคนนี้ก็ช่วยไว้หรอ อ๋อเก็ตละ อ๋อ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 ไอตรงหลังดอกบัวเนี้ยหรอที่มันเป็นอ๋ออันนี้ป้ายมันเป็นอาชูล่ามันช่วยหรอนี่อันนี้มีตอแหลกันนะเนี่ย ตอแหลเนาะดีๆเนี่ยก็ส่งสายตาวิบวับกันน่ะนะถึงทรยศแต่ก็ไม่สามารถหักหลังเมียได้นะคะฮูไกได้พบกับหยินหยาง แต่ฉันอยากดูซับอังกฤษตอนฮูไกพูดอีกสักครั้งจังเลยอะ ดูฮูไกพูดแป๊บนะทุกคน อ๋อเมื่อกี้กระจกมาใช่ไหม At last สุดท้ายแล้วฉันก็ได้พบกับคุณอีกครั้งหยิน
よう
หยาง
生命との約束
We make สัญญาให้กับเซเมยังจำได้ไหมพวกเรามาทำตามสัญญาที่ให้กับเซเมได้เถอะจำได้ไหม
守り抜こう。
The Perfect Heian Kill for All ปกป้อง อุ๊ย Perfect ใช่ไหมปกป้องเฮฮันเกียวจาก
なるほど。
ทั้งปวงหรือเปล่า
さすがは
เซเม Quick Sometime นี่ อุ้ย อุ้ยคนที่เสียสละงูไก่หรอ กระจกอุ้ยมันทำลายตัวเองปะ โอ้ยไหนขอดูอีกรอบดี ช็อตสุดท้ายเนี่ย ตื่นขึ้นนี่ เสกกระจกนี่ ฉันอยากดูอันเนี้ยอันนี้มันค้างอยู่ที่อันนี้เนาะอันเก่าอ่ะ ดอกบัวแตกด่า แทงไปเจอของยายอาชูล่าใช่ไหม
現実か、面白い。
อ๋อ Illusion Spell เวทมนต์ลวงตา
手加減をしたのか。
นี่จะโฮปคูแบ็ก
なぜ。
อ๋อทำไมกัน The Judgment End Now การพิพากษาได้สิ้นสุดแล้วตอนนี้ อ๋อนี่ไงเสกกระจก อ๋อเป็นผู้หญิงเหรออีสีขาวเป็นผู้หญิงเหรออ๋อผู้ชายมันหรือว่ามันเป็นผู้หญิงคู่
生命との約束を果たす。
อ๋อฉันรู้สึกว่าสีดำเป็นผู้ชายก็ไม่รู้ โอ้ประมาณนั้น
さすが。
สุดท้ายก็ได้เหมือนเดิมนะคะ ไหนดูซับอังกฤษดิมันยังไง
破壊神、今回は約束を守ったの。
Destroyer คือทำลาย you keep up your word หรอ
まあいい。
แต่ก็อย่าลืมนะ
六道の扉が開かれたのだから。
The อะไรอ่ะประตูทั้ง6หรือเปล่าวะเมื่อกี้
まあいい。六道の扉が開かれたのだから。
และคืออันนี้มันขึ้นบังอ่ะเธอแป๊บนะ <laughs> ไอแถบมันขึ้นบังอ่ะฉันอ่านไม่เห็นมันก็อยู่
破壊神、
ตายเกินบางที
今回は約束を守ったのだな。
คืออะไรนะ
まあいい。
แต่ก็อย่าลืมนะ forget it นะ
六道の扉が開か れ たのだから。
The of the Six Rail เขตทั้ง6ได้เปิดออกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
七役人、再びこの地に集え。
ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นหรือเปล่า
共に日輪を
Right the Red Sun
煉獄へ落とす。
อ่านนะคะก็ทรงนี้ มาดูว่าจะเป็นยังไงต่อต่อไปก็เป็นเรื่องเอ็นมาเดี๋ยวต่อจากเอ็นมาเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรต่อเนาะเพราะว่าถ้าเอ็นมาเข้า เซิร์ฟเราแล้วอะการ spoil ตัวต่อเอ็นมามันก็อาจจะมีเริ่มขึ้นมาแล้วบ้างแล้วนะคะเดือนนี้ก็รอลุ้นกันได้เลยนะคะตัวใหม่ตัวใจ ก็อยากเห็น skill เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะ เป็นไงบ้างนะคะคลิปนี้แต่ว่าวิดีโอเนี้ยมีแปลแล้วนะคะ ที่ช่องคุณทอมมี่นะคะ ไปดูได้นะคะทุกคนเขาแปลให้เสร็จสรรพเป็นภาษาไทยไม่ต้องมานั่งแบบอ่าน Google Translate เหมือนฉันนะคะ แต่เราเอาหานะคะ Google Translate แต่ก็เข้าใจอยู่นะ จริงแต่ว่าภาษาก็มีซับอังกฤษด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่แค่เราต้องรู้ศัพท์ซะหน่อย ฉันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ไม่เป็นไรก็ดู feel อรรถรสละกันเนาะสำหรับรอบนี้นะคะนะ CG ตัวสุดท้ายหลังจากตีงูจบครบในอีเวนต์เดียวนึกว่าจะยืดไปอีกนะคะ แบบ To be continue ต่อไปแล้วตัวเรื่องต่อไปก็มาสานต่อสรุปก็คือขึ้นบทใหม่ ไปเล่นในเรื่องฝั่งใหม่ต่อนะคะเหตุการณ์มันจบเร็วเนาะว่าไหมมันไม่ยืดเลยเนาะแบบ โอ้โหการจะจบก็จบเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็ว่าฉันนึกว่าแบบจะต้องรอตัวใหม่ 2-3 ตัวมาสานในเรื่องต่อที่เซเมโดนยิงวาสั้นสรุปไม่ สรุปตัวเอกก็ยังเป็นกระจกเหมือนเดิมนะคะ ที่มาช่วยเหลือรอบที่จะเป็นทะเลรอบนั้นกระจกก็มาช่วยนะคะ กลายเป็นโลกกระจกนะ รอบนี้กระจกก็น่าจะบึ้มตัวเองแตกตายไปแล้วป้าระเบิดแล้วป้ามีใครรู้บ้างอะใครรู้เนื้อเรื่องดีๆยังไงก็คอมเมนต์เป็นเรื่องเป็นราวนะคะจะได้อ่านนะคะ ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์เนาะก็นั่นแหละนะคลิปนี้ประมาณนี้ละกันน่าจะยาวแล้วเพราะว่าแค่ตัววิดีโอก็6แล้วฉันพูดไปเรื่อยอีกก็10กว่านาทีแล้วมั้ง นะทุกคนก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็มา feel ดู joy ๆนะคะ reaction ด้วยกันอีกรอบนึงหลังจากที่ฉันไปตกใจดูมาที่ตอนตีบอสเสร็จว่าอ้าวมันมีภาคต่อหรอหรือยังไง ก็รอชมละกันว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นตั้งใส่ต่อนะคะทุกคน และใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าทุกคนคอมเมนต์กันเยอะๆอ่ะคลิปมันก็จะแบบเพิ่มการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ฝากไปด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน อันยอง